อะไรคะ ว้าว เป็นห้องกระจกแบบนี้นะคะ ทุกคนว้าวอันนี้ใครจะนอน เนี่ยพ่อกับแม่จะนอนข้างบนแล้วทำมานอนตรงนั้นโอเคไหมโอเค เฮแดนทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงแรมบัลโคนี่คอนยัสศรีราชานะคะ ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ โอ้โห นั่งรถมาไกลมาก เดี๋ยวเราจะไปเปิดห้องดู ห้องนี้นะคะ คือห้องเรานะนี่สามหกสามทุกคนไปเปิดประตูเลย เมื่อกี้พี่ๆเขานำกระเป๋ามาส่งให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูซิว่าใครอยู่ในห้อง โอ้โห เดี๋ยวมาดูห้องเรากันว่ามีกี่ห้องนะ มาดูซิว่าแม่เกดจองไว้กี่ห้อง นี่อันนี้เข้ามาก็จะเป็นทางชมระเบียงนะคะ ทุกคน แล้วก็นี่ทางด้านนี้ก็จะเป็นที่ดูทีวี แล้วก็อันนี้มีห้องนอนด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าห้องนอนจะเป็นยังไงอ่ะเปิดไปเลย เป็นห้องกระจกแบบนี้นะคะ ทุกคนว้าวอันนี้ใครจะนอน
เดี๋ยวเล่นกับพี่ใหม่
มีสองเตียง อ๋อ เกลลี่กับพี่ใหม่เขาจะนอนตรงนี้นะทุกคน นี่ ว้าว อันนี้ของใคร โอ้โห น้องธันวา น้องธันวาคือแบบเอามาจองตรงนี้แล้วอะ <laughs> นี่ก็จะเป็นประมาณนี้อ่านี่ เอาฝั่งนู้นมีอะไรบ้างพี่ใหม่นำทางไปเลย
ห้องน้
เป็นห้องน้ำ ว้าว มีอ่างอาบน้ำด้วย โอ้โห พี่ใหม่กับพี่เกลลี่ต้องมาแช่แน่ๆเลย เพราะว่าเขามีทั้งน้ำอุ่นแล้วก็น้ำเย็นนะคะ แล้วแต่เราจะปรับ โอ้โหธันวาเปิดก่อนแล้ว ทางด้านนี้
ำแม่เป่าผมด้วยนะ
อ๋อ โอเค คือของครบมากๆเลยนะคะ ทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนแม่เกดด้วยกับน้องธันวาไปไปดูกันไปค่ะไปดูอีกห้องนึงกัน อุ้ยทางด้านนี้จะเป็นห้องครัว เราสามารถซื้ออะไรมาทำกินได้นะคะ ทุกคน มีไมโครเวฟ มีแบบว่าของเรียบร้อยเลย มีกงมีแก้วน้ำ มีตู้เย็น เปิดตู้เย็นสิ
น้ำไม่ไข่เจียว
เปิดตู้เย็น เปิดตู้เย็น นี่ เปิดตู้เย็นแล้วธันวาบอกว่าของว่างนี่เลย <laughs> ก็จะมีน้ำเตรียมให้เราเรียบร้อยนะคะ ทุกคนนี่
แม่น
โอเค โอ้โห ห้องครัวคือสวย โอเค ห้องครัว ห้องครัว
อ๋อโอเค
มีอะไรให้ดู
อ่ะดูอะไรครับ ดูอะไรครับ มาค่ะ ห้องนี้นั่นเอง มาดูกันว่าเป็นยังไง นี่ทุกคน
ทำไมมีเตียงข้างล่างด้วย
นี่แล้วก็มีเตียงเสริมด้วยนะคะ เตียงเสริมอยู่ตรงนี้อ่ะธันวานอนข้างล่างนี่ไหม <laughs> เอาไว้นอนข้างล่างไหม เออ ไม่นอน ไม่นอน โอ้ นอนได้นะ เนี่ย พ่อกับแม่จะนอนข้างบนแล้วธันวานอนตรงนั้น โอเคไหม โอเค <laughs> อะไรคะ
จะได้เห็นวิว
อุ้ย สวนน้ำ พี่ใหม่สวนน้ำอยู่ตรงนี้
เอ๊ะอยากเล่นอ่ะ
ว้า ว พี่ใหม่สวนน้ำอยู่ตรงนี้ คือเรามองเห็นเลย
เกือบปึ้งนะเมื่อกี้
เออ สวนน้ำนะ น่าเล่นมากทุกคนอยากไปไหมคะ
เฮ้ย มา
อยากไปแล้ว
เออ อยากไป
อยากไปเอ้ยดูในนี้ก่อน
อันนี้มีอะไรบ้างคะ อุ้ย ชุดอาบน้ำ นี่ทุกคน โอ้ยมีรองเท้าด้วยเอารองเท้ามาใส่เลย
มีเกิบ
เอาพี่ใหม่ไปเอาห้องของพี่ใหม่มาค่ะ พี่เกลลี่ใส่รองเท้าของตัวเองในห้องนะคะ
เกิบ
ใช่ครับ และส่วนห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้คล้ายๆกับห้องนอนที่พี่ใหม่กับเกลลี่นอนนะคะ ก็จะมีอ่างแช่ด้วย มีส้วมอัตโนมัติด้วยนะคะ ทุกคน น่ารักมากๆเลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นฝักบัวอาบน้ำนะคะ มาโซนระเบียงกันบ้างค่ะทุกคน มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ระเบียงก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน มองเห็นแบบด้านนอกด้วยนะคะ โอ้ ห้องนี้สวยมาก
ใช่
แล้วก็ถ้าคืนนี้พี่ใหม่หิวตอนดึกๆก็สามารถทำอะไรกินได้นะพี่ใหม่
กดห้าขึ้นมาส่งเลย
โอ้โหไม่ต้องทำใช่ไหม ครับ อะไรครับ ไหนครับอะไรอะไรอ่ะทำไมจะโชว์อะไรครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอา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  อ๋อห้ามโทร เดี๋ยวพี่บีเขามาไอ้เราห้ามโทรนะรู้เปล่า ไปโอเค และนี่นะคะก็เป็นคลิปที่เรามารีวิวห้องนอนของเรานะคะทุกคน และคลิปต่อไปเราจะไปทำอะไรที่ไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย